วันนี้เสียงแม่เบาไปเลย
โอ้วันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กนะครับ กับเถ้าแก่กี้นำบุก ตลาดโรงงานพี่ยานะทุกคน โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ร้านข้าวขาหมูนะครับ คนเยอะมาก ผมกำลังสัมภาษณ์นะกำลังถ่ายรายการอยู่นะครับผม
ตอนนี้มันมีถ้วยเอาถ้วยไปก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ขอให้ขายดีนะ ไอ้นี่มันดื้อไอ้นี่มันดื้อ
เข้ามา ร้านนี้ ร้านนี้นะเป็นที่แบบว่าพี่ยาเอาไม้มายมมาตีมือนะในคอมเมนต์นะบอกว่าอีฟิวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาจะไปจัดการ
พี่ยาจะลองเรียกมัน
มันดื้อมันดื้อ
เออ
มันเป็นคนมึน มันมึนตั้งแต่มาเลย
ไม่ไม่แม่ฟิวฟิวฟิว
เร็วเอาอีกแล้ว
เออ
ทำอะไรอีกทำอะไรอีกมานี่มาแน่มาแน่ไปยืนตรงนู้นมันแสงดีตรงนี้ได้ นี่มันกระหมูโฉเฉงเลยนะ นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งพ่อค้าที่ต้องให้พี่ยาคอยสอนคอยเตือนคอยปราบมันอยู่เรื่อย อันนี้นะตั้งแต่เหยียบเข้ามาในโรงงานปุ๊บวันแรกก็ มึนมึนจริงๆบอกว่าไม่ขายก็จะขาย บอกว่าที่ยังไม่พร้อมก็จะขาย บอกว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยก็จะขาย ไม่ให้ขายก็จะมานั่งเฝ้าโรงงาน ไม่ให้ขายก็จะมานอนอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไม่ให้ขายก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน
วันจันทร์พี่ยาหยุดมันก็มา
มันก็มามันไม่เคยให้พี่ยาพักเลยเออแต่ต้นเลย
เอาไม้มายมมาเฮ้ย
พอวันแรกมันไม่ได้ขาย มันก็บอกว่าผมไม่มาขายหรอกผมแค่มานั่งดูพี่เฉยๆเนี่ยทั้งวันได้ไหมเดี๋ยวนั่งอยากนั่งดูก็นั่งดูไปเราก็ดูที่มันจะนั่งได้แค่ไหนมันก็นั่งตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะพอเราเลิกงานอ่ะมันยังไม่กลับอีก แปดโมงมันนั่งเฝ้าห้าโมงเย็นพี่ยาเลิกงานมันก็ไม่กลับ ก็เฝ้าอยู่แหละพี่จะเมื่อไหร่จะให้ผมขายสักทีเนี่ย
เอาคือมานั่งเฝ้าให้ขาย
อ่าพี่ยาบอกว่าพี่ไม่พร้อมก็บอกผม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 เอามาได้หมดแหละร่มเริ่มผมขนมาเองพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่แค่บอกว่าขาย
ร้อนก็ร้อนไปนะ
เออ
แล้วทีนี้ปึ๊บ
ขอบคุณพี่เขาหน่อยดิเฮ้ยเออส้มตำกับไก่ย่างคู่กันอยู่นะ
เออ เอ อพี่ยาก็เป็นเจ้าของก็ก็ร้อนก็ร้อนไปสิเออ
ใช่ แต่พอมาขายแล้วก็ไม่จบไม่สิ้น
อ่า
เออ
มาอีก
ยังไงพี่ยา
คอมเมนต์มาแล้วพี่ยาพ่อค้าไก่หน้างอพี่ยาพ่อค้าไก่หงุดหงิด
เออ เออ
พ่อค้าไก่อย่างนั้นอย่างนี้ก็อีกแกก็เดือดร้อนพี่ยาไงต้องมาอบรมบ่มนิสัยมัน
อ่า
พอมาถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เฟลทำไมไม่ไม่ไม่ยิ้มกับลูกค้ามันก็บอกว่ามันอ่ะก็เป็นนิสัยอย่างนี้ของมันแหละก็คือหน้ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นหน้าแบบนี้นะมันไม่ได้หงุดหงิดนะ
อืม
อันนี้จริงๆเพราะพี่ยา
เนี่ยยิ้มสุดมาแล้วเนี่ย
อ่าเนี่ยยิ้มสุดแล้ว แต่นะวันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ ก็คือว่าเปลี่ยนแล้วนิสัยเปลี่ยนแล้วพูดจาดีขึ้นแล้วต้อง
อืม
ต้องยกโทษให้น้องเขาด้วยนะเพราะน้องก็เป็นเด็กนะคนน้องก็เป็นเด็กไงแต่เราก็ตีสั่งสอนไปแล้วนะ
การมายมรอบนึงแล้ว
พี่ยาก็ตีแล้วเตือนแล้วนะเขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะทุกวันนี้พลิกชีวิตยังไงบอกเขาไปดิลูก
ว่าพีชีพมากครับแต่ว่าหนี้รถมันจะหมดแล้วครับพี่
ได้
อืมโอ้โห
ตอนแรกเป็นหนี้อะไร
นะ
ขายอยู่นี่นานหรือยัง
ก็หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนครึ่ง หายไปสี่แสน
หายไปแสนนึงก็เลยวันละสามพันคูณก็คือสามสิบวันก็คือเดือนหนึ่งเออ
เฮ้ย ขายได้กำไรเดือนละแสนเลยเหรอ
โอ้โห
โดยประมาณ
ใช่ใช่
ก็คือ
เงินเดือนจากอาจารย์ด็อกเตอร์เลยนะ
สุดยอด
พี่ยา
เมื่อก่อน
ไก่มีร้านเดียวหนูขอขายไก่ย่างไม้ละสิบห้าบาท
ใช่ใช่
คือพี่ยาคิดว่าให้ให้น้องเขาขายไปคนเดียว เพราะว่าหนูมาอยู่แล้ว
เออ
พี่ยาคิดว่าหนูไปเล่นละครบ้างอะไรบ้าง
เออ มันแล้วตรงนี้แม่เฮ้ยตบมือที่มือ
ทั้งวัน
วันแรกที่ยังไม่ได้อยู่ที่โรงงานเนี่ยขายได้วันละกี่ไม้ ขายที่อื่นอ่ะ
หกสิบนี่ว่าถือว่าคุ้มแล้วนะพี่
อ่า
หกสิบนี่ดีใจโหเลยดีใจแล้วพี่
แต่พอมาอยู่ตรงนี้ได้วันละกี่ไม้
อ่า
สองพันหนึ่งร้อยไม้ ขายได้กำไรวันละเท่าไหร่ บอกเลย
เอาเลย
บอกเลย เออ ขายได้กำไรวันเจ็ดพันชีวิตที่แบบเปลี่ยนไหมพอมาอยู่กับพี่ยานี่เปลี่ยนไหม นิสัยที่ดีขึ้นด้วยใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนแต่เงินนะพี่ยาเปลี่ยนนิสัยให้ด้วยนะแม่ค้าที่อยู่ตรงนี้
อืม
จะต้องพูดจาดี จะต้องพูดจาแบบดีกับลูกค้าต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
พี่ยาไม่ได้ให้แค่พื้นที่ขายของพี่ยาสอนด้วยเหรอ
สอน
พี่ยาให้เปลี่ยนความคิดได้เหรอ
ใช่พี่ยาให้เปลี่ยน ถ้าคนไหนอยากอยู่กับพี่ยาต้องเปลี่ยนเออต้องดีกับลูกค้าไม่ว่าลูกค้าตีอะไรมาเราต้องดีให้เขาให้ได้ เพราะเรารักลูกค้าเราอยู่ได้เพราะ ใช่ถ้าลูกค้าพูดอะไรเราต้องทำ พี่ยาจะเป็นคนไม่นิ่งดูดาย จะคอยมาตรวจสอบสินค้าทุกร้านเลยว่ามันดีไหม
แม่ร้านไหนหล่อสุดๆด้วยหนูจอง
นะ
ร้านไหนหล่อสุดๆด้วย
ร้านน้ำส้ม
ร้านน้ำส้มโอ้ยเอาเหรอ
มีเมียแล้ว
ตัวแฟนมาจากไหน
เฮ้ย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  เถ้าแก่กี้พูดอย่างนี้ได้ไงพี่เอกก็ตาขวางเลยนะเฮ้ย
อะไรนะ เออพี่เอกก็โสดเพราะให้ให้เลขามาย่าง
เขาถามว่าร้านไหนหล่อสุด
เออมาเออหล่อสด
เถ้าแก่กี้บอกร้านน้ำส้ม
เออ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ต้องน้ำต้มนะครับจะไปแข่งเขาได้ไงเรา
เย้
พี่เอกมาสายน่ารักพี่เอกไม่ได้มาสายหล่อ
เออ
ใช่ใช่
พี่พี่พี่เอกมาสายบุญ
ใช่ใช่
สายบุญสายบุญ ต้นก็มาสายหล่อสายหล่อเลือกได้
รออยู่
สายอะไร
สายอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สายโหดไม่ใช่สายโหด สายมึน ขอบคุณมากนะที่เป็นพ่อค้าที่ ซื่อสัตย์และจริงออกอย่างไม่พูดไม่ได้เลยนะ พี่ฟิวเนี่ยนะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ตอนแรกที่เหยียบมาโรงงานพี่ยานั้นรู้สึกกับพี่ยายังไงทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าพี่ยา เขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมกับพี่ยาพี่ยารู้สึกได้ว่าพี่ยาซื่อสัตย์และเป็นเด็กที่จริงใจมาก พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่นี่ได้ต้องมีอะไรไหมความซื่อสัตย์ความจริงใจและความรัก อยู่ได้แน่นอนแต่ถ้าคุณไม่มีสามข้อนี้คุณไม่ได้อยู่ นะ จริงไหมลูกจริง
ไม่ยิ้มเลย
พูดเดี๋ยวพูดมาเลยพี่ยาพูดมาแล้ว
จากใจจากใจพูดออกมาเลย แค่สอนทุกอย่างว่าจะเป็น เรื่องการ
ปลากระป๋องก็รอ มีคนทำเมนต์มา
เราแนะนำทุกอย่างครับ
แนะนำนี้แนะนำให้เพื่อใครพี่ยาแนะนำเพื่อใคร
ใช่ปลากระป๋องก็รอเนี่ย
เพื่อลูกค้าแล้วพ่อค้าแล้วแบบ พี่ยา
เพราะอะไรพี่ยาถึงต้องเตือนแม่ค้าเพราะถ้าวันหนึ่งพี่ยาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองไง เออตบมือสิ
ขอบคุณมาก พี่ยาพี่ยา
ไปนู่นเลยนะ
พี่ยามาดามมา มาดามมานะ
ไป
มาดามยืนอยู่นะ
ปากกาปากกา
บอกมาดามมากา
ปากกา
มาดามไม่เรียกครับ
สวัสดีค่ะ ทานผัดไทยนะคะคุณจอม คุณเป็นเด็กไอดอล
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะคะมาดามผัดไทยนะคะเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดในเวิร์นี้แล้วก็แบบว่าสวัสดีผู้บ่าวพลนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะผัดไทยว่าแซ่บเลยเธอให้ดูมาดามเลยนะไม่แซ่บกู
สวัสดีครับ
เตะเลย
มาดามมาดามเข้ามา
มาแล้วเอากรี๊ดตบมือมาดาม
เป็นเจ้าของยาดมมาดามเก่งด้วยคุณต๊อกแต๊ก
อะไรนะคะ
เป็นเจ้าของ
เอาวางค่ะอย่างงั้นสปอตไม่เอาไปรอเลยเป็นเจ้าของมาดามยาดมไม่ดอก
ใช่ค่ะผลิตเยอะนะคะ
เอาจริงๆนะเธอเมื่อกี้ฉันดมแล้วนะคะ อยากได้คำเดียวเลยหลงมาผัวเขา ตึ๊ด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 เริ่มหมดแรงแล้วอะไรหอมมากแม่นะครับอันนี้เราขายผัดไทยด้วยใช่ไหม
เป็นสมุนไพรไทยแท้ค่ะ
ผัดไทยเด่นยังไงแม่เห็นว่าขายดีไม่ทำไม่ทันเลย
ผัดไทยเป็นสูตร
อ่ะสูตรอะไร
เป็นสูตรอยุธยานะคะใช้
อยุธยาเมืองเก่าของเราจากก่อน จิตใจอาวรณ์โอ้แม่รู้ไปได้หมดเอาสูตรอยุธยา
เป็นสูตรอยุธยาเส้นจันทร์ใช้มะขามเปียกนะคะเป็นสูตรของคุณยายนะคะอร่อยมาก
อ๋อเลิศ อ๋อแม่ สืบสานมาแล้วห้ารุ่นค่ะรุ่นนี้รุ่นที่ห้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าตำนานนะคะ
ใช่ค่ะ
เธอกินกินผัดไทยอร่อยแล้วใช่ไหมเมื่อยร้อนเป็นลมอย่าดื่มยาหม่องยาดมมาดามเก่งดมแล้วอืมตึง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 เลยค่ะเลิศมากแม่ขอบคุณค่ะ
อันนี้สุ่มนี่เอาไว้ดักผู้ชายหรือดักลูกค้าคะ
เขาเรียกอะ สุ่มดักเงินดักทองนะคะเดี๋ยวจะส่งให้มาดามค่ะมาดามจะได้ถอดใส่เพชรอีกนิดนึงรับประกันได้เลยค่ะว่ามันอร่อยมากอย่าลืมผัดไทยมาดามอย่าลืมนะคะยาหอมยาดมแบรนด์มาดามวันละหลายพันกระปุกที่มาขายที่ร้านพี่ยาคนลุมมันเลิศแม่หอมมากแม่
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ย
เออต้องเข้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมาดามค่ะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วขอบคุณค่ะ
สวยมากๆครับ วันนี้ สวยกันทุกคนเลยนะครับผมกับร้านผัดไทยนะครับผม
ค่ะถ้ายังไงแวะมานะคะโรงงานพี่ยาก็จะมีผัดไทยเส้นจันทร์สูตรอยุธยานะคะขายถูกมากสามสิบห้าบาทนะคะ ถูกทุกอย่างวัตถุดิบอย่างดีนะคะเต้าหู้เส้น คัดใหม่สดทุกวันนะคะค่ะมีขายที่พี่ยาคนลุมนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอุดหนุน ถ้าเดินเหนื่อยร้อนก็ยาดมมาดามเก็บ
อ่า อืมเดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดู
ขอมาดู
ไปดูไปดูนี่
ผัดไทยมาดามเก่งกันนะคะน่าทานมากเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่มาอุดหนุนได้นะคะ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน ไปครับทุกคนไปต่อ โอ้โหดูคิว ทุกคน คิวขาหมูครับ สุดยอดครับวันนี้ คนเยอะจริงๆนะครับทุกคน
อ่ะเข้าสองแล้ว
อื้อหือ นี่นี่นี่ น้ำส้ม ร้าน
ครับ
เจ้าแรกนะครับผมนี่ น้ำส้มแท้น้ำส้มแท้นะครับผม
ชิมจ้า
ว้าวว้าว ชิมได้ฟรีนะทุกคน กับอีกหนึ่งร้านเป็น น้ำส้มยุคใหม่นะครับทุกคน สิบห้าบาทขวดกลางสามสิบห้าบาทนะครับ นี่เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิม โอ้
น้ำน้ำ น้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นร้านน้ำผึ้งมะนาวทุกคน
เอาวางของลูกวางก่อนเลยลูก เฮ้ยอร่อยว่ะ แปลงร่างเป็นที่เนี่ยอร่อยอ่ะอร่อย อร่อยเฮ้ยตบมือสิเว้ยเฮ้ย
สมมติว่าเราขับเส้นบรมไม่ไม่เราขับบรม อ่ะพอไปถึงสายสาม
เอาเธอ สวัสดีจ้า
อันนี้เพื่อนกันตั้งแต่มัธยม
เหรอ
อ้าว หามเลย เอามาเอา
มาถึงนี่
มากับเจ
อ๋อ
อันนี้ไม่เห็นใช่ไหม อันนี้อร่อยร้านนี้อร่อย
ฝากน้ำแน่ฝากช่องบ้าวนิพนธ์น้ำเนี่ย
แล้วให้เจโปรโมทให้
ลองลอง ลองลอง
เจอเจอกันหลายเทื่อแล้วครับเจ๊
ร้านอะไรร้านอะไร
เอออย่าบอก
เมื่อวานเนี้ยเหมาผักไม่ใช่เหรอยี่สิบโล
เท่าไหร่
จำไม่ได้
โอ้
เพจช่องบอก
แมนเห็น YouTube
อร่อยอ่ะ
ไปเหมาตรงนั้นนะ แล้วเราจะได้ออกกล้องด้วย
นี่ไงพี่ยา นี่ไงพี่ยา
ไปถ่ายไปถ่ายที่ร้านหน่อยสิ
อยู่ไหน
พานกตัดใหม่แน่
อยู่ อ๋อ
สีแล้วบางทีไม่ต้องอร่อยดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวบางๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะทางหา
ไปเด้อ ต้องไปเด้อ
โอเคจ้ะ
เออ บางจังหวะ
นี่ก็คือความเสียงบางจังหวะ
บางจังหวะมันต้องมีเบา
แต่ว่าต้องขอ ต้องทักไปขอแล้ว
ถ้ามันอร่อย
โอเคอ่าโอเค
ก่อน
อร่อย
เพราะว่าขันสั่นแล้วสิบ่มีเวลา
โอ้ยพี่เอกถามพี่เอก
เออแมนแมนแมนอยู่
คลิปน้ำอ้อยสามล้านวิวก็พูดเบาๆพูดเบาๆแต่มันสามล้านวิว
ไม่ไม่เอาจริงอ่ะมันต้องเป็นขวดนี้ของพี่ยา แม่ครับบอกว่าถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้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 
<laughs>
ตัดสินใจถูกมากเลยที่ใส่เสื้อพี่คิวมาโอ้โหไม่อย่างนั้นนะ
ยังคอนเซปต์เดิมนะ
ป้าไผ่ป้าไผ่มาถ่ายให้กันเออน่ารัก
ครับ
มาถ่ายให้กันเออ
สอง ลูกคำหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตอนนี้พี่ต้นกลายเป็นตากล้องแล้วพี่ต้น
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นี่นี่
เออ
พี่ต๊อกแต๊กต้องถ่ายรูปคู่ว่าหนูเอาขึ้นข้างบนด้วยนะ
ได้ได้
ร้านนู้นนะก็เก็บคางเก็บเหนียงให้หมด
<laughs>
ไม่รู้เรื่องเลย
แม่แม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่ามันถูกบอกถึงความมั่งคั่งและร่ำรวย
ดูนี่นะร้านนู้นดูในหน้า
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ตาตาเตอนี่เก็บให้หมดอ่ะ หนังตรงหนังตาร้านนี้ไม่มีเก็บให้เลยอ่ะ
อ๋อ อยู่นี่มาซื้อของข้างนอก
เมื่อกี้เจอเจอเพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนบอลเพื่อนบอลตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมด้วยกันนะทุกคน วันนี้มีโอกาส มา ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับผม นี่ก็เป็น ร้านน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้มนะครับ อีกหนึ่งร้านนะทุกคน นี่ก็อีก อีกหนึ่งร้านน้ำส้มน้ำส้มนะทุกคน
ได้กินยังพี่ ได้ทานยัง
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณนะครับ ไปไปร้านต่อไปนะทุกคน เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ